สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะครับเนาะครับ วันศุกร์ที่ 28 แล้วครับ มิถุนาครับ จอจันทร์แล้วเนาะครับเนาะ ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับ ครับ ครับ ทางช่องก็มีแนวทางมาแล้วครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับ แนวทางมาเสนอให้ FC เบิ่งครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาล่ะครับ เป็นเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เลขต่างประเทศครับ บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาครับ บ้านใกล้ชิดติดกันครับ บ้านพี่เมืองน้องครับ สำหรับทางลาว ถ้าเบิ่งคลิปทางช่องเชียงยาพาเลาะก็พิจารณาไปนำกันเด้อครับเด้อครับ อันนี้เป็นของลาวพัฒนาครับ ประจำวันศุกร์แหละครับ วันศุกร์ที่ 28 เนาะครับเนาะครับ 67 แหละครับ ก็ทางช่องก็เสนอมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ ชุดนี้เป็นของเจ๊ใหญ่เมืองทองเด้อครับเด้อครับ ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองชุดที่แล้ว งวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ มื้อวันพุธครับ เพิ่นก็ให้รูดไปที่ 1 กับ 3 แหละครับ ก็กลุ่มเด่น 3 แหละครับ กลุ่มเด่น 3 เนาะครับเนาะครับ ก็ตัวรองของเพิ่นเป็น 1 ครับ สำหรับเลขที่ออกก็มี 1 อยู่ครับ 1 หลายอยู่ครับ ก็เลขที่ออกก็ 16 กับ 19 แหละครับ 16 กับ 19 แต่ว่าของเพิ่นเป็น 13 ซะครับ สำหรับเลขเบิ้ลของเพิ่นก็ 11 กับ 33 แหละครับ ก็มางามครับ เข้ารูดเนาะครับเนาะครับ ตัวรูดไปอยู่ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ บ่เคยหลุดครับ สำหรับตัวรูดของเพิ่นครับ ครับ เพิ่นรูดไปที่ 1 กับ 3 จับคู่มากับ 10 13 18 ครับ บ่แม่น 16 มันอยู่กลางๆครับ 16 ก็บ่แม่น 17 ก็บ่แม่น 19 ก็บ่ถึงครับ ครับ เป็น 18 เนาะครับเนาะครับ 38 34 36 แหละครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ 018 ก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ เอาครับ บ่เป็นหยัง มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเด้อครับเด้อครับ สำหรับตัวเลขครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับ ก็มีเข้าธรรมดาครับ สำหรับเข้าก็หลายแหละครับ ส่วนมากเนาะครับเนาะครับ ก็บ่ถือว่าหลุดครับของเพิ่นชุดนี้ ก็ถือว่ามาโอเคอยู่ครับ เข้ารูด แค่จับตัวบ่ถืกซื่อๆครับ ตัวจับบ่ถืกเนาะครับเนาะ จับคู่บ่ถืกครับ ครับ ชุดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วนะครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ตัวเลขครับ เข้ามาเบิ่งนำกันครับ สำหรับตัวเลข มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ ก็บ่ต้องเอามากมายเนาะครับเนาะครับ ผู้ละบาท 2 บาท พอได้ค่าปลาทูครับ พอได้ค่าข้าวต้มขนมให้ลูกครับ ขอเนาะครับเนาะครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เด้อครับเด้อ ชุดของเจ๊ใหญ่เมืองทอง เป็นลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 28 28 28 เนาะครับเนาะ ครับ ภาษาลาวเพิ่นว่า 28 67 แล้วครับ ประจำวันที่ 28 เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะ ภาษาลาวเพิ่น ครับ สำหรับเจ๊ใหญ่รูดไปที่ วิ่งรูด รูดเลยเด้อครับเด้อ ครับ รูดไปที่ 8 กับ 4 ครับ 8 กับ 4 ครับ สำหรับเลขของเพิ่น เลขเบิ้ลของเพิ่นก็มาคือเก่าครับ งามพร้อมครับตัวนี้ครับ 44 นี่ครับ 44 เด้อครับเด้อ ครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นกับ 88 ก็เลขตัวนี้ก็ง่ายๆ เนาะครับเนาะ 88 กับ 44 นี่ แต่ว่าเพิ่นว่ามาแท้เด้ครับงวดนี้ ครับ เพิ่นมั่นใจอยู่ครับ ครับ สำหรับเลขจับคู่ก็หกคู่ครับ จับคู่ มีหกคู่ ก็ 48 จับคู่เด้อครับเด้อ บาดนี้ครับ ก็ 48 84 ไหมครับ 84 เอา 48 84 ก็ตัวเก่าแล้วครับ 47 แล้วก็ 49 49 สำหรับ 8 กับ 89 แล้วครับ 89 โอ้ เพิ่นมาสูงครับคุณนี่ 89 78 78 ตัวสุดท้าย 80 ครับ ครับ มาสูงครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ สูงลิบลิ่วเลยครับ สูงสุดแล้วครับ คันว่าเนาะครับ ก็สำหรับเลขสามตัวเพิ่นให้มาสองคู่ครับ มีสองคู่สองหางเด้อครับเด้อครับ สำหรับเลขสองตัว ก็มีอยู่ 864 864 678 แล้วครับ 678 ตัวงามครับตัวนี้ครับ 678 ครับ มาเบิ่งตัวกลมที่นี่ครับ สำหรับตัวกลมเพิ่นให้มาตัวใดแน่ สำหรับเลขเจ๊ใหญ่เด้อครับเด้อครับ เลขบ่หลายครับ เลขน้อยๆ ครับ เจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เจ๊ใหญ่ เมืองทอง ครับ บ่มีเปลี่ยนแปลงครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น งามมาตลอด งวดวันที่ 28 นะครับเด้อ อย่าลืมครับ สำหรับเลขกลมเด่นของเพิ่น กลมเด่นไปที่ 4 ครับ เพิ่นให้ 4 นะครับเนาะ ครับ ตัว 8 นี่เป็นตัวรองนะครับเด้อ ครับ เพิ่นกลมมาให้ 47 48 84 กลมเด่น 84 แล้ว 84 กับ 89 สองกลม 89 งามๆ ครับ เก่งสุดทุกตัวเพิ่นว่า สำหรับเลขสามตัวครับ ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขงามๆ ครับ ทางช่องก็ได้เสนอมาเรื่อยๆ ต่อเนื่องแหละครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เนาะครับเนาะ ก็เห็นครับ ตัวเลขของเพิ่นไปเรื่อยๆ นำกันครับ สำหรับเลข อันนี้เป็นเลขลาวครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ไปตะหลูดครับ ครับ สำหรับตัวหลูดของเพิ่น เพิ่นหลูดไปที่ 8 กับ 4 ครับ เลขเบิ้ลของเพิ่นก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ น้อยๆ หมอกกอกอยู่หั่นครับ เป็น 44 กับ 88 ครับ ตัวกลมของเพิ่นก็ 84 89 แล้วครับ 84 89 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ มี 80 78 4 47 49 แล้วครับ กลับเอาเด้อครับเด้อ ครับ ไปกลับเอา กลับเอาเลยครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นงามๆ ครับ เอามาต้อนมาฝากเด้อครับเด้อ ขอให้เอฟซีสุขโชคหมานๆ สุผู้สุคนครับ มื้อแลงนี่ครับ 2 ทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปโชคไปหมานไปร่ำไปรวยนะครับเด้อ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ครับ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีมีชัยสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ